ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี เช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีเครื่อง วาย ดี สามแปด นะครับเนาะ ชุดสตาร์ทบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะเราจะมาทำการรื้อกันเนาะครับเนาะ ว่าเกิดจากสาเหตุหยังเนาะครับเนาะ ครับทำการถอดกันเลยครับถอดชุดสตาร์ทออกนะครับเนาะ สปริงบ่ดีดกลับนะครับเนาะ ใช้ประแจดอกจันครับผมสี่มิลครับผม <coughs> ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนขออภัยนำเนาะครับเนาะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนแหน่เนาะครับเนาะเป็นธรรมดาครับผม <laughs> ถอดชุดสตาร์ทออกก่อนครับผม <coughs> มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าเกิดจากสาเหตุหยังเนาะครับเนาะ ชุดสตาร์ทค้างเนาะครับเนาะ ครับผม ได้ถอดออกมาแล้วนะครับเนาะ นี่ครับผม ชุดสตาร์ทค้าง อาจจะสปริงขาดเนาะครับเนาะ ถอดตัวนี้ออกเลยครับผม ลอกเชือกเนาะครับเนาะ ถอดลอกเชือกออกก่อนครับผม ยกออกมาแล้วครับเนาะ ครับผมดึงออกมาเลยครับผม อืม สปริงขาดครับผม ต้องใช้สปริงขาดเนาะครับเนาะ เราจะมาทำการเปลี่ยนสปริง ตัวในกันเนาะครับเนาะ ระวังดีดนะครับเนาะเวลาเอาออกครับผม สปริงจะดีดครับผม ออกเลยครับผม ข้างล่างนะครับเนาะจะมีแผ่นรองนะครับเนาะโอ้ครับผม ดีดครับผมนี่ครับข้างล่างจะมีแผ่นรองครับ ปรากฏว่าสปริงขาดนะครับเนาะส่วนนี้สปริงขาดครับผม ก็จะทำการเปลี่ยนสปริงลานใหม่นะครับเนาะ ครับผมก็ได้สปริงตัวใหม่มาแล้วเนาะครับเนาะ จะมาพร้อมกรอบเนาะครับเนาะ นี่ครับจะมาพร้อมแผ่นเหล็กเนาะครับเนาะสปริงใหม่ครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับเนาะ ครับผมก็จะต้องเอาเศษตัวเก่าออกก่อนเนาะครับเนาะจะมีเศษตัวเก่า ค้างอยู่เนาะครับเนาะข้างในเนาะครับเนาะ ครับผมต้องเอาออกเนาะครับเนาะ ครับผม เศษที่มันหักเนาะครับเนาะ ต้องเอาออกนะครับผม ถ้าบ่เอาออกนี่ก็อาจจะไปขัดไปหยังในกลไก <coughs> กลไกลานสตาร์ทเนาะครับเนาะ เราต้องเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะเวลาเปลี่ยนครับผม หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับผม ใส่สปริงลานตัวใหม่ครับผม ใส่บาร์ตรงนี้ให้มันลงล็อกนะครับเนาะ นี่ครับผม กล้องอาจจะบ่โฟกัสเนาะครับเนาะ นี่ครับที่เป็นเดือยอยู่เนาะครับเนาะ ครับผมใส่เข้าไปในในร่องนี้เนาะครับเนาะ ให้มันล็อกอยู่เนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่รอกเชือกเนาะครับเนาะ รอกเชือกตรงบาตรงบานี่เนาะครับเนาะ ตรงบานี่ใส่ให้ตรงเนาะครับเนาะใส่ให้ตรงเขียวตรงนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม จะมี บากดอยู่เนาะครับเนาะตรงนี้ครับผม กล้องอาจจะบ่โฟกัสนะครับเนาะ แต่ต้องให้บาลอกเชือกเข้าไว้ในนี้เนาะครับเนาะ ถึงจะทำการม้วนสปริงได้เนาะครับเนาะ เวลาใส่ครับผมสังเกตดีๆนะครับเนาะ บาร์ต้องตรงกันครับ สปริงนะครับเนาะ ครับลองมือกดนะครับผมกดแล้วก็หมุนเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าบ่เข้าก็คือบ่เกาะนะครับเนาะ ทำการงัดสปริงตัวนี้ นะครับเนาะ
มาเตี้ย มาเตี้ย ขากูบวมเลยขากูงอมอ
ต้องใส่ให้ลงบาร์นะครับผม
ขากูบวมขากูนี่ตั้งข้อมึงกูเดียวกูเตะขึ้นไป
ครับผมพอใส่เข้าไปแล้วกดนะครับเนาะกดแล้วก็หมุนเบิ่งเนาะครับเนาะ หมุนให้เลื่อนว่ามันเกาะบ่เกาะนะครับเนาะเข้าบาร์หรือบ่เข้าบาร์เนาะครับเนาะ นี่ครับผมหลังจากนั้นก็ใส่น็อตนะครับเนาะ ใส่น็อตเลยครับผมใส่แหวนครับผม แหวนลงไปนะครับเนาะ ขันน็อตเข้าไปยึดครับผม ขันให้แน่นเนาะครับเนาะ หมุนเข้าไปเรื่อยๆขันให้แน่น จั่งมาม้วนเชือกเนาะครับเนาะตามขั้นตอนเนาะครับเนาะ ครับผมหมุนเบิ่งครับผมโอเคแล้วครับผม ม้วนเชือกม้วนเชือกให้ถูกทางนะครับเนาะม้วนมาทางนี้เนาะครับเนาะ ถ้าม้วนไปทางนี้ก็ผิดทางนะครับเนาะต้องม้วนมาทางนี้นะครับผม ม้วนให้ถูกทางครับผม ม้วนมาทางขวานะครับเนาะ <coughs> ม้วนไปเลยครับลองดึงมันครับผม ดึงถ้าแน่นเกินไป หรือว่าติดเกินไปก็ บ่พอดีนะครับเนาะ ถ้ามันอ่อนก็ม้วนเข้าอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะถ้าสปริงอ่อน แต่ส่ำนี้ก็คิดว่าน่าจะพอดีครับผม ครับผมแล้วก็หมุนสปริงตัวบนเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> สปริงตัวบนโอเคนะครับเนาะก็คือใส่ได้ครับผม ครับผมลองดึงเบิ่งครับผม ครับใส่ได้เนาะครับเนาะ ไปทำการประกอบกันเลยครับผม
อืม
วิธีประกอบก็เอามือกดนะครับเนาะเอาขอบลงแล้วก็ดึง ดึงเชือก สตาร์ทของเรานะครับเนาะให้ลงบ่าครับผม
หลักมึงอยู่มาตาลูกกะทายมึงยับกู
ขันน็อตยึดเลยครับผม
ถามว่างันคันมันบ่ให้กูก็จะเอากระสอบให้ใส่ให้มึง
สิไปเอาเดี๋ยวนี้ท่านน่ะ
กูจะเอาโยมอัน มึงจะเอามองไหนประทันซุปดีงูดีหัน
ขันแน่นๆเนาะครับเนาะ <coughs> น็อตสี่ตัวครับผม
เอาแล้วแต่มึงเด้อน่ะ
น็อตทั้งเบิดจะมีอยู่สี่ตัวเนาะครับเนาะ
ไปเลี้ยงจอยมึงเรียกอะไรอยู่จอย โอ้ย
ขันเข้าไปเลยครับ ครับผมเสียงธรรมชาติก็หลายอยู่เนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับมีเสียงแทรกซ้อนหลาย อยู่ในคลิปเนาะครับเนาะก็ขออภัย เอฟ ซี นำเนาะครับเนาะ ครับผมขันยึดให้แน่นแล้วเนาะครับเนาะ แม่นเบิดโตนะครับเนาะ สวิตช์ออกครับผม <coughs> ก็เป็นวิธีเปลี่ยนง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็บ่ยากครับผม เบิ่งคลิปให้จบครับผมก็สามารถเปลี่ยนเองได้ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาทำการสตาร์ทกันเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสำหรับการสำหรับการเปลี่ยนสปริงลานสตาร์ทของเราเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องเนาะครับเนาะ ช่างยนต์เล็กบ้านๆครับผมสวัสดีครับ